แต่งหน้าสวยให้ผิวใสพร้อมอัพสตอรี่ได้ทุกเวลาด้วยรองพื้นโสมโซลา ไอเทมที่ช่วยการแต่งหน้าเป็นเรื่องง่ายๆและใช้ได้ทุกวัน เพราะทาแค่ตัวเดียวก็ได้ครบทั้งบำรุงกันแดดรองพื้นในปาดเดียวเลยค่ะ แค่ทาเสร็จผิวก็ดูดีขึ้นเป็นธรรมชาติสุดๆ สวยติดทนทั้งวันเลยค่ะ นึกอยากจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปตอนไหน อยากอัพสตอรี่เมื่อไหร่ก็มั่นใจได้ทุกเวลาค่ะ ใครที่ไม่ชอบแต่งหน้ายุ่งยากแต่อยากได้ลุคงานผิวสวยๆ แนะนำเลยค่ะ
Sola.